ขอโทษนะคะ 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 คุณแม่สอนว่าห้ามมีความรักในวัยเรียน เพราะหนูยังเด็กยังฝึกยังหัดอ่านเขียน ที่มาโรงเรียนไม่ได้มาชอบใคร โตก่อนได้ไหม แล้วค่อยมารักกัน แต่ตอนนี้ แต่ตอนนี้หนูอยากเลื่อนชั้น เด็กอนุบาลยังรักใครไม่เป็น ตั้งใจเรียนให้ดีๆ นะคะ ไม่งั้นนะครูจะตีก้นเอา เกรดเออยากไปอวดแม่เรา ครูเขาตั้งใจสอนทุกวัน ลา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  ลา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  มาเรียนเป็นเด็กดีนะคะ ความรักครูต้องเอาไว้ก่อน เรียนให้เก่งพ่อกับแม่เราสอน เดี๋ยวไม่ได้นอนหาการบ้านไม่เสร็จ ครูตีนะคะ แม่บ่นนะคะ ตั้งใจศึกษาเรียนให้เก่งแม่สอน ก่อนนอน ก่อนนอน พ่อแม่อบรมเราเอง